สวัสดีครับ พวกเราเทพศิรินทร์ครับ
ล่าสุดก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือว่าที่สามครับจากเวที The Arena ซีซั่นหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยังมีรางวัลการันตีการพูดด้านอื่นๆที่โรงเรียนเทพศิรินทร์สร้างชื่อเสียงไว้ครับ
ถ้าเกิดถามว่าเราพร้อมแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวมาดีครับ แล้วก็ซ้อมมาเกือบดีครับ วิธีการพูดก็เกือบดีครับ หน้าตาแต่ละคนก็ดีมากครับ ก็ก็ถามถ้าเกิดถามว่าพร้อมแค่ไหนเนี่ย เทพศิรินทร์เราไม่เคยมีคำว่าไม่พร้อมครับ เราพร้อมเสมอครับ
เพศศึกษาควรเป็นหน้าที่ของโรงเรียนมากกว่าพ่อแม่ครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายคำว่าเพศศึกษาในที่นี้ก่อน เพศศึกษาไม่ได้หมายความว่าเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียว แต่รวมถึงเรื่องของสุขอนามัยครับ เรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเพศโรคติดต่อทางเพศ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงและการเจริญเติบโตทางเพศครับ
พ่อแม่ที่มีบทบาทในตอนเด็กสำหรับนักเรียนกลับกลายมาเป็นบทบาทของโรงเรียนเมื่อโตขึ้น
โรงเรียนสามารถบอกได้ว่าโรคนี้เป็นยังไงโรคนี้เป็นยังไงโรคนี้มีรายละเอียดยังไงโรคนี้มีการป้องกันยังไง และทำยังไงถึงจะไม่ติดโรคนั้นครับ
จุดเด่นของโรงเรียนเราทีมปีนี้นะครับ ก็ คือหน้าตาไม่ต้องพูดถึงมันดีทุกปีอยู่แล้วครับ ก็ที่เน้นๆจริง ๆ ก็อาจจะเป็นวิธีการพูดลักษณะการพูดของแต่ละคนที่แตกต่างกันมี character ของตัวเอง หรือว่าการเรียบเรียงข้อมูลเนื้อหาการนำเสนอที่แบบว่าไม่เหมือนใครครับ
เพราะว่าเพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวเท่านั้น แต่เราต้องมีการปรับตัวทางด้านเข้าสังคมด้วย
มนุษยสัมพันธ์เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราไม่สามารถเรียนรู้จากคนอื่นได้ โดยที่ไม่รู้จักการปฏิบัติ เพราะมนุษยสัมพันธ์อาศัยการปฏิบัติมากกว่าการเรียนรู้ครับ จากการที่เราเป็นเด็กใหม่อะครับเราก็ผ่านเข้ารอบออดิชั่นมาได้นี่ก็ถือเป็นการฝึกประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ของแต่ละทีมเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างเงี้ยครับหลังจากนี้ไปไม่ว่าจะได้เข้ารอบหรือไม่เข้ารอบอะไรมันถือเป็นกำไรของชีวิตแล้วครับ
อย่าลืมติดตาม The Arena Thailand Season สอง นะที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ได้ผ่านเข้ารอบออดิชั่นมา และก็จะผ่านในรอบต่อไปลึกๆเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ขอแรงกำลังใจจากพี่ๆศิษย์เก่าทุกสารทิศเหนือใต้ออกตกตะวันอีสานแล้วก็หกทวีปสี่มหาสมุทรทุกท่านนะครับ ที่เคยเรียนเทพศิรินทร์หรือที่รู้จักก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ แล้วก็ร่วมเชียร์พวกเราไปด้วยกันครับ